Beauty Cafe
สนับสนุนโดย เลอคอค วาโก้บลาวส์ บูติกสำหรับสาวพราวเสน่ห์ ชุดชั้นใน BSC ลองเจเร
ยังอยู่กับท่านอาจารย์หมอนะคะ อาจารย์หมอโอภาสคุ้มกองสุวรรณมาให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการเสริมหน้าอกแบบไฮบริดเมื่อสักครู่เนี่ยก็มีความรู้กันไปแล้วปามเชื่อว่าคนที่ดูรายการจะทราบแล้วอ๋อไฮบริดการเสริมหน้าอกแบบไฮบริดมันคืออะไร
ครับ
มันไม่ได้เป็นเสริมแบบ ซิลิโคนอย่างเดียวมีการเริ่มของการผสมการเติมไขมันเข้าไปด้วยแต่จริงๆเดี๋ยวเราจะมีภาพขึ้น
ใช่ เดี๋ยวเราดูให้ดูไดอะแกรมเลยก็ได้ครับ
นะคะ มีภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันชัดมากขึ้น
ตัวสไลด์ จะได้เข้าใจเลยมันคืออย่างนี้
นะคะอันนี้คือ
อย่างเดิมที่ภาพทางด้าน2ภาพซ้ายสุดเนี่ยเราเห็นว่าสมัยก่อนการเสริมหน้าอกด้วยซิลิโคน ก็จะว่าใต้เนื้อนมหรือใต้กล้ามเนื้อก็เป็นอย่างภาพ2ภาพซ้าย พอภาพขวาเนี่ยบางคนไม่อยากได้สิ่งแปลกปลอมอยากให้เป็นธรรมชาติก็เอาไขมันตัวเองมาเติมก็เป็นเหลืองๆตอนนี้มันอยู่ตรงกลางภาพที่2จากขวาตรงกลางนี่เรียกว่าไฮบริดก็คือฉันก็เสริมด้วยแต่ไม่ต้องใหญ่ และเติมไขมันไปด้วยเพื่อให้มันโตขึ้นให้มันเหมือนธรรมชาติ
เอาไขมันมากลบซิลิโคนอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ตรงเป็นที่เหลืองๆเป็นจุดๆๆๆๆอะไรเงี้ย
อุ้ยมันก็จะธรรมชาติมากเลยนะอาจารย์หมอ
เขาก็คิดว่าเนี่ยมันจะแก้ปัญหาเรื่อง
ค่ะ
ตอบโจทย์ว่าไม่ต้องใหญ่
ค่ะ
แล้วก็เป็นธรรมชาติโดยการมีตัวไขมันทำให้มันโตขึ้นได้โดยที่ยังรู้สึกว่าไม่เป็นบล็อก
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าใช้ซิลิโคนใหญ่อย่างเดียวเนี่ยมันก็เป็นบล็อก
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ภาพที่2ก็จะเห็นชัดนะครับนี่อธิบายถึงเรื่องไฮบริด
นะคะเดี๋ยวจะมีอีกภาพหนึ่งนะคะ
จะขอสไลด์ที่ 2 ใช่ครับ
เดี๋ยวขอภาพต่อมาเลยนะคะ
อย่างเห็นชัดเห็นไหมครับก็มีคนคิดว่าฉันอยากได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ขนาดใหญ่ขึ้นแต่เป็นธรรมชาติก็ใช้ถุงซิลิโคนบวกกับเก็บไขมันของเราเองเนี่ยแหละจากที่ที่เราดูแล้วมันเป็นส่วนเกินเนี่ยก็มาผสมกันสีฟ้าก็ถุงซิลิโคนเหลืองๆนั่นก็คือตัวไขมันที่เราเพิ่มเข้าไป มันก็จะได้เป็นกระบวนการที่เรียกว่าไฮบริดคือ2อย่างลูกผสมนั่นเองครับอันนี้อธิบายง่ายๆจากไดอะแกรม
ค่ะ นี่ก็จะเห็นภาพเลยคุณผู้ชม เห็นภาพเลยที่ตะกี้ปาล์มบอกว่าเดี๋ยวมันจะเห็นขอบเดี๋ยวมันจะอะไรเนี่ยเอาพูดง่ายๆเอาไขมันของเราเนี่ยนะคะกลบเขาอีกทีหนึ่ง
ครับ
มันจะได้ทั้งความใหญ่ขึ้น แล้วมันก็ได้ทั้งความธรรมชาติ
ธรรมชาติคือ
ผิวสัมผัส
ผิวสัมผัสใช่
มันจะไม่เป็นก้อนๆแข็งๆ
ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างล่างมันก็เหมือนเป็นเนื้อนิ่มๆเหมือนเนื้อหน้าอกเรานั่นเองครับ
อันนี้ก็คือภาพที่คุณหมอนำมาให้เราเนี่ยได้ทำความเข้าใจกันนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ทิ้งท้ายกันว่าเสริมไปแล้วอะไรไปแล้วแต่คุณหมอก็บอกว่าความเสี่ยงข้อเสียของมันก็คือโอเคราคาต้องแพงขึ้นหัตถการมีทั้งสองอย่าง
ใช่ 2อย่าง
ก่อนหน้านี้ก็คือใส่แต่ซิลิโคนนี่คือ1หัตถการแต่ทีนี้มันต้องดูดไขมันด้วย
ครับ ใช่ครับ
ราคามันก็แพงขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่ามันตอบโจทย์หนูมากเลยหนูสู้ราคาไหวทุกอย่างโอเค ทีนี้เราก็ต้องมาดูความเสี่ยงต่อมาคือเสริมไปแล้วเนี่ยมันจะสูญเปล่าหรือเปล่า
ครับถูกต้อง
คุณหมอก็บอกว่าแล้วแต่เทคนิคด้วย
เทคนิคคุณหมอที่ชำนาญไหมมันมีตั้งแต่
ค่ะ
อยู่กับเราทำไปแล้วอยู่กับเรา 80% จนเหลือแค่ 20% ก็มี
นั่นน่ะเดี๋ยวมันจะสูญเปล่าเสียตังค์แพงเปล่าๆก็เลยจะต้องมาถามคุณหมอว่าวิธีการดูแลตัวเองหลังจากทำไปแล้วเนี่ยเพื่อให้เจ้าเซลล์ไขมันอยู่กับเราได้นานๆเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ครับนอกจากปัจจัยตัวหมอที่เป็นหลักแล้วในการทำให้เขา เขาเรียกว่าเทคหรือว่าเจริญเติบโตต่อตัวเซลล์ไขมัน การดูแลหลังผ่าตัดก็มีความสำคัญคนไข้ต้องปฏิบัติตัวตามที่คุณหมอแนะนำอย่างแรกเลยเราต้องห้ามนวด ถ้านวดเนี่ยมันก็ช่วงแรกเราต้องห้ามนวดเพราะให้เขาติดก่อน เดือนหนึ่ง6 สัปดาห์ก่อนให้เขาติดก่อน พอเขาแข็งแรงถึงจะ ไปสู่กระบวนการที่นวดหรืออะไร
ซึ่งแตกต่างจาก
จากการเสริมด้วยถุงซิลิโคน ครับ
เพราะว่าคนที่เสริมหน้าอกหลายคนเนี่ยก็จะทราบเลยพอเสริมปุ๊บคุณหมอจะแนะนำว่า
นวดเลย
เพื่อให้มันดูไม่เป็นต่อนๆเป็นก้อน
ใช่ให้มันเป็นก้อนให้ไม่ ลดการเกิดพังผืดรอบๆถุงซิลิโคนแต่ถ้าเป็นการเสริมแบบนี้มันมีไขมันมาเกี่ยวข้องด้วยในช่วงแรกเนี่ยต้องให้เขาติดก่อน
ค่ะ
ถ้าเราไปนวดเอาก็เขาก็ไม่ติดเขาก็ตาย
เหมือนสลายไขมัน
<laughs> ใช่เพราะฉะนั้นต้องรอระยะเวลา1-2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามคุณหมอแนะนำที่สำคัญก็อย่างที่บอกแล้วก็เรื่องการดูแลแผลอันนี้ก็จะเหมือนการผ่าตัดทั่วไปละการดูแลแผลการมาติดตามนัดการทานยาเรื่อง สุราแอลกอฮอล์ทั้งหลายก็ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดที่คุณหมอเขาแนะนำ
ในกรณีที่เราเสริมไขมันแบบนี้เข้าไปเนี่ยอันนี้เป็นคำถามก็คือ กินพวกไขมันเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการเกาะติดไขมันได้บ้างไหมอาหารการกินต้องกินยังไงหรือเปล่าคะ
เป็นสิ่งที่น่าคิดเนาะบางคนเขาก็คิดได้อยากให้มันติดไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเพียงแต่ว่างี้ครับถ้าน้ำหนักตัวเราเพิ่มก็เพิ่มทั้งทุกส่วนตัวไขมันถ้ามันติดแล้วมันก็โตขึ้น
อื
ก็ข้อดีมันก็โตขึ้นสังเกตเราถึงบอกว่าวิธีการแก้สมัยก่อนสำหรับคนผอมเราเสริมหน้าอกแล้วเริ่มคลำได้
ม
ไปโดบหน่อย
อื
ทานอาหารพวกโปรตีนหน่อยโดบหน่อยพอเนื้อหนังมีมากขึ้นเราก็หน้าอกเราก็ตัวไขมันก็โตขึ้น
ม อ๋อนะแต่ว่าอันเนี้ยไม่เกี่ยวถ้าในด้านทางของเทคนิคทางการแพทย์คุณหมอบอกว่าไม่เกี่ยวกินปกติแต่ที่สำคัญก็คือช่วงแรกแค่ห้ามนวดเท่านั้นเอง
ก็คลำได้ยาก ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ครับ สำคัญ
ไม่จำเป็นจะต้องทานอะไรเป็นพิเศษเลยแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับก็ปฏิบัติตัวตามหมอก็เนื้อนมไข่กับการรักษาให้แผลหายหลีกเลี่ยงอาหารที่แพ้แอลกอฮอล์บุหรี่
อืม
ที่ทำให้มีผลกับแผล
นะ ทีนี้เนี่ยก็มีคำถามจากเหล่าแม่ๆนะเหล่าแม่ๆที่หลายคนบอกเฮ้ยอยากจะทำหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณแม่บอกว่าอยากจะทำหน้าอกแบบซิลิโคนแบบไฮบริดแบบนี้ค่ะจะมีปัญหากับการให้นมบุตรหรือเปล่าก็คือทำก่อนที่จะมีบุตรพอคลอดบุตรออกมาแล้วเคยทำสิ่งเหล่านี้มาแล้วเนี่ยมีปัญหาไหม
ถ้าตามหลักการเนี่ยถ้าเราไม่ไปยุ่งกับต่อมน้ำนมหรือท่อน้ำนมมันต้องไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าการเสริมหน้าอกแล้วเราตอนทำเนี่ยคุณหมอก็เสริมใต้กล้ามเนื้อยิ่งไม่มีปัญหาเลยเพราะไม่ได้ไปยุ่งกับระบบการให้น้ำนมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหากับคุณแม่ที่ให้นมบุตร
ใช่ครับ
ยิ่งใส่ซิลิโคนใต้กล้ามเนื้อไม่มีปัญหาแต่ฉีดไขมัน
ก็ฉีดไปรอบๆเราไม่ได้ฉีดเข้าไปที่ตัวท่อน้ำนม ก็ฉีดตรงส่วนที่เป็นเนื้อนมข้างล่างฉีดตรงที่เป็นกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็สบายใจกันได้นะคะทีนี้มาถึงในเรื่องของผลข้างเคียงหลังจากทำล่ะมันจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะคุณหมอเช่น ชานู่นนี่นี่นั่นอะไรแบบนี้ค่ะคุณหมอ
มีมันก็เหมือนการผ่าตัดอย่างหนึ่งตั้งแต่สมมุติว่า ภาวะผลข้างเคียงตั้งแต่หลังผ่าตัดทันทีมันก็จะเป็นเรื่องปกติเหมือนการผ่าตัดทั่วไปตกเลือด แผลอักเสบติดเชื้อ อันนี้มีได้ผลข้างเคียงจากการใช้ยาสลบมันก็มีได้ ก็นั้นก็เป็นเรื่องเหมือนกับการผ่าตัดทั่วไประยะยาวเกิดพังผืดได้ มีเรื่องการไม่เท่ากันได้อันนี้คือผลข้างเคียงจากการผ่าตัดเสริมหน้าอกแล้วผลข้างเคียงต่อไขมันอย่างที่ผมบอกก็เป็นปัญหาเรื่องเดิมคือยุบแต่จะยุบเท่าไหร่เนี่ย
อืม
นั่นแหละสำคัญแต่มันยุบมากมันก็เหมือนกับไม่ได้ฉีดไขมันเข้าไปมันก็กลายไม่ได้เป็นไฮบริดมันก็ต้องดูตรงนี้หรือผลข้างเคียงจากการดูดไขมันบริเวณที่ดูดออกมาถ้าดูดไม่ดีก็เป็นคลื่นมันก็เป็นเรื่องผลข้างเคียงเฉพาะหัตถการที่เราเพิ่มเข้าไป
ดังนั้นคุณหมอต้องมีความชำนาญ
นั่นแหละครับถึงเป็นส่วนสำคัญ
ทั้ง สองส่วน
ครับ
เสริมหน้าอก ฉีดไขมันเพิ่มเติมคือต้องดูดไขมันได้ด้วย
ครับ
ก็คือดูดไขมันดูดไงออกมาแล้วแบบ
มันจะต่างจากดูดแล้วทิ้ง
ขา
ดูดแล้วทำไงเขาอยู่เพื่อจะมาผ่านกระบวนการแล้วให้เขากลับมาอยู่ในที่ที่เขาเหมาะสมและโตต่อ
แสดงว่าเทคนิคสองอย่างไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
พวกดูดแล้วทิ้งอีกอย่าง
อีกอย่างหนึ่งบางคนเข้าใจว่า
ดูดแล้วเติมอีกอย่าง
ใช่บางคนเวลาหมอง่ายนี่ก็ดูดตรงนี้ให้หนูมาเติมตรงนี้โอ้มันไม่ง่ายอย่างนั้นมันต่างจากดูดแล้วทิ้งดูดแล้วทิ้งแป๊บเดียวก็เสร็จ
อ๋อ อ๋อเข้าใจมาตลอดคิดว่าอ๋อก็ดูดออกมาแล้วก็เติมเข้าไปเลย
แล้วก็ใส่เลยไม่ใช่จะมีเทคนิค
มันก็จะมีเทคนิคเข้าไปอีกลึกไปอีกนะคะทีนี้เนี่ยในเรื่องของความเสี่ยงสำหรับผู้ที่จะทำศัลยกรรมจริงๆมันไม่ใช่แค่หน้าอกไฮบริดหรอกอันนี้เราก็จะพูดถึงความเสี่ยงโดยทั่วๆไปด้วยอยากให้คุณหมอช่วยแนะนำหน่อยว่าจริงๆแล้วคนไข้เนี่ยจะต้องมีรับความเสี่ยงอะไรบ้างคะ
ของมัน ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ตามจริงสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการทำศัลยกรรมอะไรก็แล้วแต่ทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกแบบไฮบริดนี้ด้วยสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวที่สำคัญคือเตรียมตัวเองก่อนเราต้องรู้แน่ๆว่านั่นใช่ความสิ่งที่เราต้องการไหม
อืม
อันที่สองเตรียมร่างกายตัวเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีร่างกายที่พร้อมที่จะทำการผ่าตัด อันนี้คือเตรียมตัวเองต่อไปเตรียมหาแพทย์อันนี้สำคัญ ที่ผมพูดมาตลอดว่าการเตรียมหาแพทย์ก็ต้องไปดูว่าแพทย์ท่านนั้นชำนาญไหม รู้เรื่องไฮบริดไหมรู้เรื่องการเสริมหน้าอกแบบไฮบริดไหม ตอบคำถามเราดีไหม เราเคยเจอที่เราเคยพูดมาในเทปเก่าๆว่าราคาถูกเนี่ยไม่ใช่ดี ต้องระวังแต่ถ้าเราโชคดีเจอราคาถูกแล้วเจอคุณหมอเก่งด้วยอันนี้ก็คือเหมือน
อืม
ถูกหวย
อืม
เพราะนั้นราคาถูกก็ต้องระวังถ้าเราการเลือกแพทย์อย่างที่ผมเคยพูดแล้วถ้าเรา ดูจากตอนนี้โซเชียลเนาะเราก็เข้าไปดูในโซเชียลไม่ใช่แค่ถูกอย่างเดียวแล้วเราตัดสินใจเลย อย่างน้อยควรจะรู้จักว่าคุณหมอที่ผ่าตัดให้เราคือใครชื่ออะไรนามสกุลอะไร แล้วเราควรจะพาตัวเราเนี่ยไปปรึกษาเพราะมันสำคัญนะ อย่างรู้ไหมที่ปัญหาในปัจจุบันนี้ถ้ามันฉีดไม่เกิดเรื่องก็แล้วไปแต่ถ้ามันเกิดเรื่องดิ ถูกไหมมันมากกว่านั้นเนี่ยเพราะนั้นเราก็ต้องไปให้มั่นใจไปเจอคุณหมอ ไปถามคุณหมอตอบคำถามเราได้ไหมใช่ไหมครับปัญหาที่เราสงสัยทั้งหมดเพราะนั้นถ้าเราได้ปัจจัยทั้งหมดเราก็ตัดสินใจ
อืม
เพราะเราจะรู้เองเวลาเราถามสิ่งที่เราสงสัยสิ่งที่เป็นปัญหาเกิดอะไรขึ้นได้บ้างแล้วคุณหมอตอบให้เราชัดเจน เราก็เลือกคุณหมอท่านนั้น
อย่าอายที่จะถามหมอแล้วก็อันนี้ในฐานะถ้าปาเป็นคนไข้
ใช่ ครับ
คุณหมอใจดีให้ถามได้ค่ะไม่จำเป็นจะต้องเกรงใจกันจนเกินไป
ถูกต้องต้องถามครับเพราะเป็นตัวเรา
เพราะ ตัวเราหน้าอกเราตาเราจมูกเรา
ใช่ครับ
ถามเถอะค่ะ
ต้องถามเลย
ถ้าเกิดว่าคุณหมอมีจรรยาบรรณที่ดีหรืออะไรเงี้ยก็ต้องตอบคนไข้ได้ทุกอย่าง
ต้องตอบให้เคลียร์แต่ถ้าไม่ให้ถามเลยอันนั้นก็เป็น question mark อย่างเอ๊ะคุณหมอรู้จริงเปล่า ใช่ไหม
นะ
เราค่อยตัดสินใจอันนี้ช่องทางหนึ่งที่ผมบอกเราจะค้นหาได้ยังไง
ค่ะ
ที่ผมเคยฝากก็ฝากไว้อีกทีในสไลด์ต่อไปก็คือเข้าไปที่ ในกลุ่มของศัลยแพทย์เสริมสวยเนี่ยเราก็มีเว็บไซต์ที่ผมเคยบอก www.cosmeticsurgery.or.th/ ค้นหาแพทย์ .html ด้านล่างเห็นไหมครับด้านล่างในสไลด์
ถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันถ่ายรูปไว้เลยแล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยค่ะ
ครับก็สามารถไป
นะคะ
search พิมพ์ชื่อภาษาไทยง่ายๆเนี่ยครับนามสกุลสมมติเราไปหามาแล้วหรือเห็นจากในเว็บพิมพ์ชื่อคลิกดูคุณหมอเขา เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือชำนาญทางด้านไหนอันนี้คือในกลุ่มศัลยแพทย์เสริมสวยเราก็สามารถเช็คได้ในเบื้องต้น เราก็ได้มั่นใจอันนี้ก็เป็นของสมาคม เวชกรรมและศัลยศาสตร์เพื่อการเสริมสวยประเทศไทย
ค่ะ
ของเรานั่นเอง
อันนี้ก็ง่ายๆ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นการบริการให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเพื่อให้ทั่วถึงในเรื่องของข้อมูลของแพทย์
ครับ
คนนั้นที่คุณเลือกแล้วว่าคุณอาจจะไปปรึกษากับท่านนี้
ครับ
เขาเป็นแพทย์จริงหรือเปล่านะ มีใบไหม
ครับ
อันนี้ก็คือคุณจะเช็คได้เลยจากทางสมาคมเวชศาสตร์เพื่อการเสริมสวยประเทศไทย
ก็คือเป็นสมาชิกไหมในนี้จะบอกไปละเอียดถึงว่าเป็นสมาชิกแล้วได้คุณสมบัติมีความ ชำนาญทางด้านไหนชำนาญทางด้านจมูกใช่ในนั้นจะบอกเลยคลิกเข้าไปคุณหมอเป็นสมาชิกเลเวลหนึ่งแต่สมาชิกแล้วก็มีข้างล่างว่าได้ใบประกาศนู่นประกาศนี้เก่งทางด้านหน้าทั้งหน้าและตัวก็ดูจากในนี้
อ๋อเช็คอย่างนี้ได้ด้วย ค่ะ
แล้วก็ยังสามารถโทรไปขอคำปรึกษากับสมาคมที่เป็นการบริการประชาชน
คุณผู้ชมคะ
ตามเบอร์
อันนี้นะคะทางสมาคมศัลยกรรมและเวชศาสตร์เพื่อการเสริมสวยประเทศไทยเราจะพูดกันทุกอาทิตย์เลยว่า เป็นข้อดีและความโชคดีของคนไทยสามารถโทรศัพท์ไปได้เลยมีคำถามให้คุณโทรไปได้เลยนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ 021470661 และ 0849193456 ตอนนี้ก็มีฮับ คุณสามารถโทรเสร็จคุณเอาตัวเนี่ยไปพูดคุยกันได้เลย
ได้ครับ
นะของทางสมาคมแล้วก็วันนี้เนี่ย
มีสิ่งอยากฝากสักนิด
มีสิ่งที่ คุณหมออยากจะฝากพี่น้องประชาชนคนไทยเพราะเวลาใกล้จะหมดย้ายคุณหมอโอภาสช่วยฝากเลยนะ
ใช่ต้องรีบสรุป ตอนนี้ปัญหาที่เรา กลัวกังวลกันทุกคนคือโรคระบาดโควิด
ค่ะ
-19 เนาะและองค์การอนามัยโลกเพิ่งประกาศว่าโรคนี้เป็นโรคระบาดทั่วโลกละต้องดูแลตัวเองเพราะนั้นการที่จะเข้ามาที่สาธารณะทั้งหลายก็ต้องใส่แมสอนามัย แล้วก็ล้างมือให้บ่อย แล้วถ้าเป็นอาหารก็ กินร้อนช้อนกลางอย่างที่คุณ ปาล์มได้บอกไปและที่สำคัญตอนนี้ครับปัญหาเรื่องหน้ากากอนามัยมันเริ่ม มีข่าวว่าขาดแคลนอะไรเงี้ยตอนนี้เนื่องจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข ได้มอบหมายให้สมาคมคลินิกไทยซึ่งท่านนายกของเราก็คือนายแพทย์ธนวัฒน์โชติมาเนี่ยท่านนายกเนี่ยก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาในการกระจายหน้ากากอนามัย
อืม
อันนี้ทำให้เพื่อบุคลากรอันนี้เหมือนกับช่วยเสียสละเพื่อสังคม บริการในการกระจายหน้ากากอนามัยให้กับคลินิกให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศไทย นะครับเพราะนั้นอยากให้ทุกท่านเนี่ยที่สนใจจะได้หน้ากากอนามัย เนี่ยได้โควต้าก็คือติดต่อเข้าไปที่เพจสมาคมคลินิกไทยเขียนภาษาไทยง่ายๆพิมพ์ไปใน Facebook แล้วจะเจอในนั้นจะมีขั้นตอนตั้งแต่การสมัครเข้าไปและก็การ ขอโควต้า ได้คลินิกละ2กล่องตอนนี้มีข่าวดีก็คือทางสบสหรือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ยได้ให้โควต้าสมาคมเรามาวันละ 40,000 ชิ้น
อ
ในการกืระจายให้กับคลินิกทั่วประเทศแต่คลินิกเกี่ยวกับบุคลากรทางการแพทย์ไม่ใช่แพทย์อย่างเดียวนะฮะทันตะ
ม
ทางด้านนักกายภาพบำบัดแพทย์แผนไทยบัญชีหมดเลยที่
ได้หมด
ได้หมดตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาลเพราะนั้นให้ติดต่อเข้าไปที่สมาคมคลินิกไทยในนั้นจะมีรายละเอียดบอกแล้วแจ้งข่าวดีอีกเพิ่งได้รับทราบมา วันนี้ได้โควต้าไปเป็น 45,000 ชิ้น
อืม
วันศุกร์นี้จะได้เป็น 50,000 ชิ้นที่ เราเนี่ยในฐานะสมาคมคลินิกไทยเนี่ยท่านนายกธนวัฒน์เนี่ยมาบัญชาการด้วยตัวเองเลยมาคอยช่วยเหลือตั้งคณะทำงานในการกระจายเรากระจายไป2ล็อตละ800คลินิกละ800แห่งกำลังจะทำต่อเนื่องขึ้นไปเพราะนั้นฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง
ค่ะ ดังนั้น search ได้เลยค่ะ Facebook นะคะ
สมาคมคลินิกไทย
สมาคมคลินิกไทยเป็นภาษาไทยแล้วก็ message เข้าไปได้เลยนะคะสำหรับคลินิกทั่วประเทศวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะนายแพทย์โอภาสคุ้มกองสุวรรณนะคะต้องขอบคุณมากๆที่วันนี้มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับยินดีครับขอบคุณครับยินดีครับ
เอาคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
Beauty Cafe.